โอ้โห วันนี้นะครับก็ ประชุมจนจบปิดสมัยประชุมจริงๆนะครับ ผมมาประชุม ร่างพระราชบัญญัติล้มละลายนะครับ ที่สภาผู้แทนราษฎรวันสุดท้ายจริงๆ วันที่ สิบ เมษายนนี่ก็ เงียบกันหมดแล้วนะครับ ก็ เป็นวันสุดท้ายที่จะปิดสมัยประชุมนี่ก็ได้อาหารนะครับ จาก งบประมาณภาษีประชาชนเป็นแซลมอนนะครับ เป็นปูอัดทามาโกะแล้วก็สาหร่ายนะครับ จากร้าน ชินคันเซ็นซูชิโกนะครับ เดี๋ยวคงเอากลับไปทานที่บ้าน นะฮะ แล้วก็มี เอ่อนี่ต้องยืนยันว่าประชุมจนจบนะฮะนี่ เที่ยงครึ่งนะครับ เที่ยงครึ่งเลย น้ำลูกตาลสดก็เหนื่อยนะใช้ ใช้สมองมากเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องของการ แคลมดาวของร่างพรบล้มละลายว่าการที่จะบังคับให้มีการตกลงใน หนี้ที่เจรจาใหม่ เป็นอย่างไรนะครับ ก็ยังไม่ยังไม่ได้ข้อสรุปก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่า ก็จะถ่ายคลิปว่าขอบคุณ ภาษีประชาชนนะครับ